ต่างหากนะครับพี่น้องแต่ผมข้ามถนนมาก็โอเคนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากสำหรับสถานที่สวยๆงามๆและฝั่งนู้นก็เห็นสวนนี้ใช่ไหมสวนปาล์มทหารหลังให้สวนปาล์มนะเห็นสวนปาล์มฝั่งนี้นะครับผมตั้งกล้อง ไว้ข้างหน้าผมนะครับ ต่างหากนะครับพี่น้องแต่ผมข้ามถนนมาก็โอเคนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นสวนนี้ใช่ไหมสวนปาล์มทหารหลังให้สวนปาล์มนะเห็นสวนปาล์มฝั่งนี้นะครับผมตั้งกล้อง ไว้ข้างหน้าผมนะครับ เมื่อคืนฝนตกพี่น้องตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ ยังโปรยปลายโปรยปลายอยู่แบบ
เวรหรือกรรมชักนำกันนี้ทำคุณเพื่อความดีแต่กลับมีบาปเวรหรือกรรมชักนำกันนี้ทำคุณเพื่อความดีแต่กลับมีบาป
มีความสุขไหมมีความสุขนะครับนี่ผมเดินสวนหย่อมฝั่งนี้นะครับพี่น้องผมเดินมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ฝั่งนี้ก็ มันจะมีความสุขนะครับพี่น้องมันจะมีความสุขที่ได้ถ่ายทำคลิปมันจะมีความสุขที่ได้หางานหาการให้ทำแล้วก็ งานอะไรนะ ละอองฝนนะครับพี่น้องละอองฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ก็กราบขอบคุณมากเลยก็มาหาถ่ายทำคลิปสวยๆงามๆแถวนี้นะครับพี่น้องมีความสุขไหมมีความสุขนะครับนี่ผมเดินสวนหย่อมฝั่งนี้นะครับพี่น้องผมเดินมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ฝั่งนี้ก็อะไรนะ ละอองฝนนะครับพี่น้องละอองฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ก็กราบขอบคุณมากเลยก็มาหาถ่ายทำคลิปสวยๆงามๆแถวนี้นะครับพี่น้อง มันจะมีความสุขนะครับพี่น้องมันจะมีความสุขที่ได้ถ่ายทำคลิปมันจะมีความสุขที่ได้หางานหาการให้ทำแล้วก็ งานครับที่นี่นะครับมีความสุขมากเลยนะครับ มีสวนต้นไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องนะครับเป็นที่ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ ที่นั้นๆก็ อยู่ในสวนเดียวกันแต่มันจะเป็นพื้นที่ของสวนหย่อมนะครับที่ ให้ผมมาได้ถ่ายทำทุกวันทุกวันนะครับพี่น้องและผมจะเปลี่ยนถึงจะสวนที่เดียวกันก็จริงแต่จะเปลี่ยนที่นะครับพี่น้องจะเปลี่ยน
คืนสนองพอเริ่ม มีรัก
เมื่อคืนฝนตกพี่น้องตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ ยังโปรยปลายโปรยปลายอยู่แบบการที่ผมทำไว้ก็ได้ส่งออกไปให้พี่น้องได้ชมกันต่างหากนะครับพี่น้องแต่ผมข้ามถนนมาก็โอเคนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นสวนนี้ใช่ไหมสวนปาล์มทหารหลังให้สวนปาล์มนะเห็นสวนปาล์มฝั่งนี้นะครับผมตั้งกล้อง ไว้ข้างหน้าผมนะครับ ครับที่นี่นะครับมีความสุขมากเลยนะครับ มีสวนต้นไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องนะครับมันคนละสวนนะครับพี่น้องอันนี้ผมมาสวนนี้เป็นตรงนี้ก็เป็นสวนปาล์มนะครับพี่น้อง มันเป็นสวนปาล์มนะครับ ก็ แต่ผมหันหลังให้ฝั่งนู้นฮะการที่ผมทำไว้ก็ได้ส่งออกไปให้พี่น้องได้ชมกันมันคนละสวนนะครับพี่น้อง อันนี้ผมมาสวนนี้เป็นตรงนี้ก็เป็นสวนปาล์มนะครับพี่น้อง มันเป็นสวนปาล์มนะครับ ก็ แต่ผมหันหลังให้ฝั่งนู้นฮะต่างหากนะครับพี่น้องแต่ผมข้ามถนนมาก็โอเคนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นสวนนี้ใช่ไหมสวนปาล์มทหารหลังให้สวนปาล์มนะเห็นสวนปาล์มฝั่งนี้นะครับผมตั้งกล้อง ไว้ข้างหน้าผมนะครับ แถวนี้จะมีคลิปสวยๆงามๆนะครับพี่น้องเห็นไหมผมถ่ายทำมาได้ก็พอสมควรแล้วนะครับพี่น้อง สวนนะครับสวนต้นไม้นะครับ สวนต้นไม้การที่ผมทำไว้ก็ได้ส่งออกไปให้พี่น้องได้ชมกันมีความสุขไหมมีความสุขนะครับนี่ผมเดินสวนหย่อมฝั่งนี้นะครับพี่น้องผมเดินมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ฝั่งนี้ก็เป็นที่ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ ที่นั้นๆก็ อยู่ในสวนเดียวกันแต่มันจะเป็นพื้นที่ของสวนหย่อมนะครับที่ ให้ผมมาได้ถ่ายทำทุกวันทุกวันนะครับพี่น้องและผมจะเปลี่ยนถึงจะสวนที่เดียวกันก็จริงแต่จะเปลี่ยนที่นะครับพี่น้องจะเปลี่ยนต่างหากนะครับพี่น้องแต่ผมข้ามถนนมาก็โอเคนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ
คืนสนองพอเริ่มมีรัก วางเป็นหลักเคียงคู่ประคองไม่คิดเปลี่ยนจิตเป็น
มันไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องพี่น้องต้องดูว่าถ้าผมถ่ายสารที่นั่งเป็นนั้นผมคิดว่าเอ๊ะมีความสุขไหมมีความสุขนะครับนี่ผมเดินสวนหย่อมฝั่งนี้นะครับพี่น้องผมเดินมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ฝั่งนี้ก็แถวนี้จะมีคลิปสวยๆงามๆนะครับพี่น้องเห็นไหมผมถ่ายทำมาได้ก็พอสมควรแล้วนะครับพี่น้อง สวนนะครับสวนต้นไม้นะครับ สวนต้นไม้นะครับที่ ให้ผมมาได้ถ่ายทำทุกวันทุกวันนะครับพี่น้องและผมจะเปลี่ยนถึงจะสวนที่เดียวกันก็จริงแต่จะเปลี่ยนที่นะครับพี่น้องจะเปลี่ยนการที่ผมทำไว้ก็ได้ส่งออกไปให้พี่น้องได้ชมกันนะอะไรนะ ละอองฝนนะครับพี่น้องละอองฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ก็กราบขอบคุณมากเลยก็มาหาถ่ายทำคลิปสวยๆงามๆแถวนี้นะครับพี่น้องครับที่นี่นะครับมีความสุขมากเลยนะครับ มีสวนต้นไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องนะครับ เมื่อคืนฝนตกพี่น้องตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ ยังโปรยปลายโปรยปลายอยู่แบบมันคนละสวนนะครับพี่น้องอันนี้ผมมาสวนนี้เป็นตรงนี้ก็เป็นสวนปาล์มนะครับพี่น้อง มันเป็นสวนปาล์มนะครับ ก็แต่ผมหันหลังให้ฝั่งนู้นฮะการที่ผมทำไว้ก็ได้ส่งออกไปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ก็ถ้าถามว่าฝั่งนู้นก็เห็นสวนนี้ใช่ไหมสวนปาล์มถ้าหันหลังให้สวนปาล์มนะเห็นสวนปาล์มฝั่งนี้นะครับผมตั้งกล้อง ไว้ข้างหน้าผมนะครับ
คืนสนองพอเริ่มมีรัก
ต่างหากนะครับพี่น้องแต่ผมข้ามถนนมาก็โอเคนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ อะไรนะ ละอองฝนนะครับพี่น้องละอองฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ก็กราบขอบคุณมากเลยก็มาหาถ่ายทำคลิปสวยๆงามๆแถวนี้นะครับพี่น้องการที่ผมทำไว้ก็ได้ส่งออกไปให้พี่น้องได้ชมกันมันคนละสวนนะครับพี่น้องอันนี้ผมมาสวนนี้เป็นตรงนี้ก็เป็นสวนปาล์มนะครับพี่น้อง มันเป็นสวนปาล์มนะครับ ก็แต่ผมหันหลังให้ฝั่งนู้นฮะ
เวรหรือกรรมชักนำกันนี้ทำคุณเพื่อความดีแต่กลับมีบาป
มีความสุขไหมมีความสุขนะครับนี่ผมเดินสวนหย่อมฝั่งนี้นะครับพี่น้องผมเดินมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ฝั่งนี้ก็มันไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องพี่น้องต้องดูว่าถ้าผมถ่ายสารอีนั้นเป็นนั้นผมคิดว่าเอ๊ะ
คืนสนองพอเริ่มมีรัก
เป็นที่ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ ที่นั้นๆก็ อยู่ในสวนเดียวกันแต่มันจะเป็นพื้นที่ของสวนหย่อมนะครับหลังให้พี่น้องแล้วนั่นเห็นไหมอันนี้ก็ที่ต่างหากนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมันประมาณว่าแบบเราต้องถ่ายทำแบบ ถ่ายทำได้แต่แบบต้องแบบ สถานที่นะแบบมันไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องพี่น้องต้องดูว่าถ้าผมถ่ายสถานที่นั้นเป็นนั้นผมคิดว่าเอ๊ะครับที่นี่นะครับมีความสุขมากเลยนะครับ มีสวนต้นไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องนะครับครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ก็ถ้าถามว่า ก็ขอขอบคุณมากสำหรับสถานที่สวยๆงามๆนะครับ เมื่อคืนฝนตกพี่น้องตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ ยังโปรยปลายโปรยปลายอยู่แบบครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ก็ถ้าถามว่าเข้าถ่ายที่ไหนอีกที่ไหนอีกเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับเข้าถ่ายที่นั้นก็ใกล้ๆที่เก่าๆนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามันคนละ สวนหย่อมนะครับแถวนี้จะมีคลิปสวยๆงามๆนะครับพี่น้องเห็นไหมผมถ่ายทำมาได้ก็พอสมควรแล้วนะครับพี่น้อง สวนนะครับสวนต้นไม้นะครับ สวนต้นไม้นะครับที่ ให้ผมมาได้ถ่ายทำทุกวันทุกวันนะครับพี่น้องและผมจะเปลี่ยนถึงจะสวนที่เดียวกันก็จริงแต่จะเปลี่ยนที่นะครับพี่น้องจะเปลี่ยนที่ ให้ผมมาได้ถ่ายทำทุกวันทุกวันนะครับพี่น้องและผมจะเปลี่ยนถึงจะสวนที่เดียวกันก็จริงแต่จะเปลี่ยนที่นะครับพี่น้อง